วันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดมุกดาหาร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นายเฉลิมพล มั่งคั่ง ร่วมกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต เจ็ด สกลนคร โดยผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต เจ็ด นายชยุทธ วงศ์วณิช ได้ดำเนินการตามนโยบายการป้องกัน หรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ภัยแล้ง โดยการสูบน้ำเพื่อกักเก็บในแหล่งน้ำต่างๆที่ขาดแคลนตามนโยบายของอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายบุญธรรม เลิศสุขีเกษม ซึ่งจังหวัดมุกดาหารได้ดำเนินการในพื้นที่บ้านโพนหมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านเหล่า อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร โดยกำหนดดำเนินการสูบน้ำตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน รวม สิบสาม วัน โดยปริมาณน้ำที่คาดว่าจะสามารถสูบมากักเก็บไว้เพื่อประโยชน์ในการผลิตน้ำประปาหมู่บ้านประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตร เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จคาดว่าจะสามารถผลิตน้ำประปาเพื่อให้บริการประชาชนได้ใช้ในการอุปโภคบริโภคผ่านฤดูแล้งไปได้ และครอบครัวที่รับประโยชน์ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย ครัวเรือน ประชากรที่รับประโยชน์ประมาณ สองพันห้าร้อย คน ทางนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยนายกฤษแก้วทองหลาง ได้มอบหมายบุคลากรร่วมในการดำเนินการโครงการดังกล่าว